การเล่นเวทเพื่อการลดไขมัน มันต้องทำอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาช่วยเจาะลึกให้ครับว่า ระบบการฝึกไหนที่ช่วยทำให้เราสามารถเผาไขมันได้สูงที่สุดจากการฝึก weight training และไม่ทำให้คุณตัวใหญ่จนเกินไปด้วย รับรองเลยว่าสายนายแบบสายนางแบบไม่ควรพลาดคลิปนี้ครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผม สิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับแต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัว แล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกัน นี่คือ Diip CBD Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Diip CBD Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้น และโฟกัสได้เต็มที่ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ Line @dip6pack ตอนนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project นะครับผมมาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงวิธีการฝึก weight training ที่ช่วยทำให้คุณไม่กล้ามใหญ่จนเกินไป และยังทำให้คุณสามารถเผาผลาญแคลอรี่แล้วก็เผาผลาญไขมันได้เยอะเพิ่มมากขึ้นกว่าการฝึก weight training แบบปกติที่คุณกำลังทำกันอยู่นั่นเองครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคนที่เป็นสายที่ไม่ใช่สายเพาะกายนะครับผมมักจะกลัวนะครับการฝึก weight training เพราะเขากลัวว่าเขาจะกล้ามใหญ่มากเกินไป กลัวว่าเขาจะดู bulky ดูหนาเตอะตาอะไรเงี้ยนะครับผมบางคนชอบแต่งตัวนะครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าตัวหนาหรือว่ากล้ามหนามากเกินไปเนี่ยนะครับมันจะทำให้เขาดูเทอะทะแล้วก็ใส่เสื้อผ้าไม่สวยนะครับคือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ากล้ามเนื้อของมนุษย์เราครับมันไม่ได้โตง่ายขนาดนั้นโอเคป่ะนะครับต่อให้คุณใช้ของใช้ยาหรือใช้SARM ใดๆก็ตามครับมันไม่ได้โตง่ายขนาดนั้นนะครับผมคุณจะต้องกระตุ้นตัวของกล้ามเนื้ออย่างเข้มข้นแบบ specific แบบเฉพาะเจาะจง และคุณจะต้องกินพลังงานในค่าบวกขึ้นไปด้วยนะครับถึงจะทำให้คุณมีกล้ามที่ใหญ่หนานะครับตัวใหญ่โตได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครก็ตามครับที่ต้องการที่จะมีทรงแบบนายแบบนะครับมีมวลกล้ามเนื้อสวยๆพอดีพอดีกล้ามเนื้อดูคมชัดดูมีมิติ และถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในโปรแกรมของการลดไขมันครับผมนะครับการฝึก weight training แบบ hypertrophy ก็คือการฝึกแบบสไตล์เพาะกายเลยนะครับก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณในเรื่องของการเผาผลาญไขมันครับดังนั้นครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกให้เลย ว่าการฝึกแบบไหนที่จะทำให้เราสามารถลดไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด มากกว่าการฝึกแบบสไตล์เพาะกายทั่วไปนั่นเองครับ ในโลกของการฝึก weight training ครับจะมีอยู่ 3 ระบบหลักๆ ด้วยกันครับในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อครับหนึ่งเลยคือสิ่งที่เรียกว่า mechanical tension ครับผมก็คือการใช้น้ำหนักเข้าว่านะครับผมการยกอยู่ที่จำนวน 3 ถึง 6 ครั้งนะครับก็จะเป็นการฝึกแบบ mechanical tension ครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นสายเพาะกายครับจำนวนการยกนะครับอยู่ที่ 6 จนถึง 12 ครั้งนะครับก็ยังถือว่าเป็นการฝึกแบบ mechanical tension อยู่นั่นเองครับผมอย่างที่2นะครับก็คือการฝึกแบบ muscle damage ก็คือการฝึกแบบช้าๆครับผมการฝึก eccentric ต่างๆครับคือการยก bicep curl ขึ้นมานะครับและค่อยๆผ่อน 4 วินาทีนะครับหรือว่า bench press ปั้งนะครับและผ่อนลงช้าๆ 4 วินาที วิธีการนี้จะทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของเรานะผมมีความเสียหายเพิ่มมากขึ้นทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เยอะมากขึ้นครับแต่สิ่งนั้นเราไม่ต้องการใช่ไหมเราต้องการสิ่งที่ทำให้เราสามารถเผาผลาญได้เพิ่มมากขึ้นครับดังนั้นวิธีการที่3นะครับผมของการสร้างกล้ามเนื้อครับมันคือสิ่งที่เรียกว่า metabolic stress ก็คือการใช้จำนวนครั้งเข้าว่าในการกระตุ้นตัวของกล้ามเนื้อครับโดยจำนวนครั้งที่เราใช้ครับผมจะอยู่ที่ 10 จนถึง 15 ครั้ง หรือ 15 ถึง 20 ครั้ง ในบางโปรแกรมเราสาดกันไปเนี่ยนะครับจำนวนครั้งไปถึง 30 ครั้งเลยก็มีนั่นเองครับดังนั้นครับผมวิธีการฝึก weight training ที่ทำให้เราสามารถเผาผลาญได้สูงที่สุดนะครับก็คือการฝึกแบบ metabolic stress นั่นเอง ทีนี้ครับผมจะมาเจาะลึกในส่วนของการฝึก metabolic stress ที่ทำให้คุณสามารถเผาไขมันได้สูงสุดก่อนนะครับผมคืออย่างแรกนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจสิ่งนี้ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเผาไขมัน หรือต้องการที่จะเผาแคลอรี่ให้มากที่สุดครับการฝึก compound exercise ก็คือการฝึกกล้ามเนื้อที่มากกว่า 1 ข้อต่อครับผมไม่ว่าจะเป็นท่า bench press squat deadlift overhead press ดึงข้อ dip for chest ต่างๆ นานาเหล่านี้ครับผมจะเป็นวิธีการฝึกที่ทำให้คุณสามารถเผาแคลอรี่ได้เยอะมากครับและถ้าเกิดว่าคุณเอา compound exercise มาควบรวมเข้ากับการฝึก metabolic stress นะครับผมก็คือการใช้จำนวนครั้งเข้ามาใส่ร่วมด้วยเนี่ยนะครับจะทำให้คุณเผาแคลอรี่ได้สูงขึ้นไปอีกครับโดย rep range หรือว่าจำนวนครั้งที่คุณจะใช้ในการฝึกในแต่ละท่านะครับสมมติว่าผมจะฝึกท่า lat pull down นะครับผม ท่า lat pull down ที่ผมจะฝึกนะครับจำนวนครั้งที่ผมจะใช้อยู่ที่ 10ถึง15 ครั้ง นี่คือเป็นการฝึกแบบมาตรฐานสไตล์ metabolic stress นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเผาผลาญพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นครับผมคุณสามารถฝึกในจำนวนครั้ง 15ถึง20 ครั้งได้ต่อ1เซตครับแต่แค่นั้นยังไม่พอนะผมในกลไกของการฝึก metabolic stress ครับเวลาในการพักมันจำเป็นจะต้องสั้นนะครับผมสั้นในที่นี้คืออยู่ที่ 30 ถึง 60 วินาทีครับจะทำให้คุณสามารถกระตุ้นตัวของกล้ามเนื้อในรูปแบบของ metabolic stress ได้อย่างเต็มระบบนั่นเองครับต้องเปรียบเทียบกันอย่างนี้นะครับผมว่าถ้าเกิดว่าเป็นการฝึกที่เราใช้น้ำหนักเยอะๆนะครับเราจำเป็นที่จะต้องพักเป็นระยะเวลานะครับอย่างน้อยอยู่ที่ 3-5 นาทีครับเพื่อให้ร่างกายของเราครับฟื้นในส่วนของพลังงานขึ้นมา และทำให้เราสามารถยกเวทในเซตถัดไปได้นั่นคือจะเป็นการที่ทำให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ดีใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่องของ metabolic stress ครับผมนะครับการพักสั้นนะครับ 30-60 วินาที จะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดครับถ้าเกิดว่าคุณนึกภาพไม่ออกครับผมอยากให้คุณลองไปย้อนดูในส่วนของนักเพาะกายที่เป็นสายประกวดนะครับในช่วงวันใกล้ๆแข่งครับผมครับจำนวนครั้งที่เขาใช้จะเยอะมากนะครับอยู่ที่ 15-30 ครั้งต่อเซตและพักโคตรสั้นนะครับไปลองดูได้เลยครับพักสั้นจริงๆ พัก 30 วินาที พัก 60 วินาที ยกกันแบบแสบๆโหดๆทรมานทรมานครับผมเหงื่อเนี่ยนะครับโทรมกายเลยเดียวครับผมนะครับนี่คือเป็น ความงดงามของการฝึกแบบการใช้จำนวนครั้งเยอะหรือว่าการฝึก high rep นะครับ ซึ่งนั่นจะเป็นวิธีการที่ทำให้ร่างกายของเราสามารถเผาแคลอรี่ได้เยอะมากๆ ในระหว่างที่เราฝึกอยู่นั่นเองครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2 ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2 ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2 ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาในอีกแง่มุมนึงครับที่ทุกคนจะต้องทำความเข้าใจเอาไว้ครับผมคือจำนวนเซตที่เราจะใช้ในการฝึกต่อสัปดาห์นะครับใน 7 วันต่อกลุ่มกล้ามเนื้อนะครับ ควรอยู่ที่ 10ถึง15 เซตนะครับผมต่อสัปดาห์ครับคือยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมเช่นกล้ามเนื้ออกนะครับถ้าเกิดว่าคุณฝึกกล้ามเนื้ออกนะครับในรูปแบบของ metabolic stress ครับผมใน 7 วันนะครับจำนวนเซตที่คุณใช้ในการกระตุ้นตัวของกล้ามเนื้ออกครับควรอยู่ที่ 10ถึง15 เซตต่อสัปดาห์นั่นเองครับผมนะครับดังนั้นครับคุณก็ไปแยกย่อยท่ามาครับผมว่าคุณจะฝึกท่า bench press นะครับกี่เซตนะครับคุณจะฝึกท่า incline press กี่เซตคุณจะฝึกท่า fly กี่เซตคุณจะฝึกท่า dip กี่เซตแต่รวมแล้วนะครับให้ได้อย่างน้อยอยู่ที่ 10ถึง15 เซตครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาย advance นะผมต้องบอกงี้นะครับว่า 10ถึง15 เซตมันไม่เพียงพอนะครับอาจจะต้องไหลไปที่ 20 จนถึง 30 เซตนะครับถึงจะเหมาะสมสำหรับตัวของกล้ามเนื้อของคุณที่เป็นสาย advance นั่นเองครับ และระบบการฝึกหรือว่าตัวของ split training ที่ผมแนะนำนะครับ มีอยู่ 2 อย่างหลักๆครับที่มัน work มากจริงๆครับผมหนึ่งเลยคือ full body training นะครับก็คือการฝึกแบบทั้งตัวนั่นเองครับการฝึก full body training ครับผมไม่ต้องพูดถึงครับมันจะช่วยทำให้คุณสามารถเผาพลังงานได้เยอะอยู่แล้ว ด้วยตัวของระบบการฝึกของคุณครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาตัวของการฝึก metabolic stress มาควบรวมเข้ากับการฝึก full body training ของคุณครับผมบอกเลยว่าร่างกายของคุณครับผมแทบจะอยู่ในกองไฟนะครับมัน burn นะครับมันแทบจะระเบิดระเบ้อตัวของไขมันนะครับทะลักออกมาจากตัวของคุณเลยนั่นเองครับผมครับและตารางที่2ครับผมที่ผมแนะนำครับนั่นคือตัวของ upper แล้วก็ lower body นั่นเองครับในวันหนึ่งนะครับผมฝึก upper นะครับอีกวันหนึ่งฝึก lower ครับโดยที่คุณใช้จำนวนครั้งเยอะเข้าว่าและพักสั้นครับผมบอกเลยว่านี่คือเผาผลาญได้หนักมากๆ ไม่แพ้กับการฝึก full body training เลยครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณชื่นชอบการฝึกแบบไหนนะครับผมก็ลองทำดูนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึก full body นะครับหรือว่าการฝึกแบบ upper lower นั่นเองครับผมแต่ถ้าเกิดว่าทั้งหมดนี้ยังไม่สะใจนะครับผมมีเทคนิคเสริมมานำเสนอครับไม่ว่าจะเป็นการฝึก circuit training การฝึก drop set การฝึก super set การฝึก compound set ครับผมจะเป็นเทคนิคพิเศษที่คุณสามารถนำมาใช้เสริมในการฝึกของคุณที่ทำให้คุณสามารถเผาผลาญไขมันได้เพิ่มสูงขึ้นด้วยนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณนะครับผมมีความรู้ในเรื่องของการฝึกในระบบพิเศษเหล่านี้นะครับให้คุณเอาเทคนิคเหล่านี้มาใช้นะครับและบอกเลยว่าคุณจะสามารถเผาแคลอรี่ได้มากกว่าการฝึกระบบแบบพื้นฐานด้วยซ้ำนั่นเองครับ โดยในการฝึกที่ใช้จำนวนครั้งเยอะเพื่อการเผาผลาญพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยนะครับ มันมีงานวิจัยที่ชี้ชัดไว้หลายชิ้นด้วยกันครับ มาในงานวิจัยแรกครับผมเป็นงานวิจัยที่จัดทำโดยดรชนเก้แล้วก็คณะของเขาครับ โดยในงานวิจัยครับผมค้นพบว่าการฝึก weight training แบบ high rep และก็ low rest นะผมคือการฝึกในจำนวนครั้งเยอะและพักสั้นนะครับ ช่วยเพิ่มการเผาผลาญได้เพิ่มสูงขึ้น หลังจากที่ฝึกได้นานถึง 38 ชั่วโมงเลยครับ พูดง่ายๆนะครับว่าการฝึกแบบ high rep ครับผมส่งผลทำให้เกิด afterburn effect ก็คือการเผาผลาญที่เพิ่มสูงขึ้น หลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จไปแล้วด้วยเช่นกันครับ มาในงานวิจัยที่ 2 ครับผมจัดทำโดยดรเปาลีแล้วก็คณะของเขาครับงานวิจัยนี้จัดทำในปี 2012 ที่ผ่านมาครับโดยในงานวิจัยครับผมครับพบว่าการฝึก weight training แบบ circuit นะครับจะช่วยเพิ่ม fat oxidation หรือว่าช่วยเพิ่มอัตราของการใช้ไขมันในร่างกายของเราได้ และมีผลคล้ายคลึงกับการฝึก HIIT ด้วยนั่นเองครับผม และมาในงานวิจัยที่ 3 ครับจัดทำโดยดรเครเมอร์แล้วก็คณะของเขาครับ โดยในงานวิจัยครับพูดถึงเรื่องของอิทธิพลของการฝึก weight training ใน volume ที่สูง แล้วก็ความเข้มข้นที่สูงครับผมครับ แล้วมาดูว่าร่างกายของเรามันมี adaptation หรือว่ามันมีการพัฒนาไปในทิศทางไหนนะครับ โดยงานวิจัยครับชี้ชัดว่าความเข้มข้นระดับกลางที่มีระดับ volume ที่สูงพอเหมาะครับผมในที่นี้คือจำนวนครั้งที่เยอะแล้วก็จำนวนเซตที่เยอะมากพอครับรวมไปถึงเรื่องของการพักน้อยควบรวมเข้าไปด้วยนะครับจะช่วยส่งผลให้กล้ามเนื้อครับผมสามารถเผาผลาญได้ดีขึ้น และไม่ทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของเราครับมีอาการล้า หรือว่ามีอาการที่ถูกกระตุ้นหนักมากจนเกินไปนั่นเองครับถ้าคุณต้องการฝึกหนักและจริงจังกับเรื่องของการสร้างกล้ามและลดไขมัน Creatine Pro Max คือคำตอบครับประกอบไปด้วย Creatine Monohydrate เพิ่มพลังทุกเซต L-Ornithine ฟื้นตัวไวไม่ล้า L-Tyrosine โฟกัสชัดในทุกการฝึก L-Alanine เพิ่มความทนทานพลังงานไม่ตก L-Theanine ลดความเครียดคุมสมาธิได้ดี นี่คือสูตรที่ครบที่สุดสำหรับคนจริง สนใจคลิกลิงก์ได้ใต้คลิปเลยครับ ดังนั้นครับสรุปตรงนี้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะอยู่ในระบบของการฝึกเวทที่ทำให้คุณเผาผลาญได้สูงสุดครับผมสิ่งที่คุณจะต้องฝึกนะครับคือการฝึกแบบ high rep ก็คือการฝึกแบบ metabolic stress ก็คือการที่คุณใช้จำนวนครั้งเยอะนะครับน้ำหนักปานกลางนะครับเข้ามาฝึกในการฝึก compound exercise ของคุณนั่นเองครับผมนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมเข้าไปครับผมก็คือจำนวนเซตที่คุณใช้ต่อสัปดาห์ครับควรต้องมากเพียงพอ 10-15 เซตครับวันที่คุณฝึกนะครับในสัปดาห์คุณอยู่ที่ 3-5 วันต่อสัปดาห์ และคุณไม่ควรพลาดในส่วนของการฝึก cardio เพิ่มเติมเข้าไปครับไม่ว่าจะเป็นการฝึก cardio โซน2หรือว่าการฝึก HIIT ครับก็จะช่วยส่งเสริมทำให้การฝึกของคุณเนี่ยนะครับผมมันเผาผลาญพลังงานในเรื่องของไขมันได้เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับและอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรพลาดอีกเช่นกันครับนั่นคือในส่วนของการควบคุมอาหารนั่นเองครับผมต่อให้คุณฝึก weight training ในระบบที่เข้มข้นขนาดนี้แล้วนะครับแต่คุณไม่คุมอาหารนะครับผมบอกเลยว่าคุณก็ทำทุกอย่างนะครับผมฟรีนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับผมถ้าเกิดคุณอยากที่จะ lean จริงๆจากระบบการฝึกในรูปแบบของ high rep แบบนี้ครับให้คุณควบคุมอาหารด้วยนะครับก็จะช่วยทำให้คุณสามารถเห็นผลลัพธ์ในเรื่องของการลดไขมันได้อย่างจริงจังเลยทีเดียวครับผมและ six pack หรือว่าร่อง11ของคุณก็จะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อมครับทุกคนสามารถทำได้ครับผมเพียงแค่คุณต้องทำให้ถูกระบบมันก็แค่นั้นเองครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่น อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ